สิ่งที่มีค่าสำหรับเราที่ตื่นมาแต่ละเช้า ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองค่ะ แต่นั่นก็คือลมหายใจของเราค่ะ หากวันนี้เราไม่ตื่นมา เรามีเงินแต่เราไม่ตื่นมา เราก็ไม่สามารถที่จะใช้เงินตรงนั้นได้ การที่เรามีลมหายใจในทุกเช้าในทุกๆวัน นี่เป็นสิ่งที่มีค่าและล้ำค่าที่สุดในชีวิตของเราแล้วค่ะ ทุกลมหายใจก็จะสามารถสร้างคุณค่าให้กับเราได้ ทุกลมหายใจก็สามารถให้เราสร้างมูลค่าคุณค่าในตัวเองได้ และก็ทุกลมหายใจทำให้เราสามารถสร้างความดีในทุกๆวันได้ ลมหายใจคือสิ่งที่มีค่าในระหว่างวัน และมีค่าตลอดทั้งชีวิตของเราค่ะ หากวันนี้มีลมหายใจอยู่ได้ก็จงสร้างคุณค่า มูลค่าหรือทำในสิ่งที่เราต้องการ วันนั้นที่เราไม่มีลมหายใจเราจะไม่ได้